4ประตูเข้าใหม่เราไม่ขายเราเอามารีวิวนะคะใครอยากได้แบบนี้ให้คอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวจะออเดอร์รถเข้ามาให้เพราะว่าทุกคันที่เข้ามาตอนนี้นะคะมีเจ้าของหมดแล้วจ้าให้ดูเลยนะคันนี้เป็น4ประตูสีขาวนะคะหน้า Rocco มาแบบหล่อๆเลย เน่ๆนะเอาเข้ามาให้ดูความสวยนะทุกคนนะ คันนี้นะคะ ตาไฟเป็นตาไฟแบบโปรเจคเตอร์นะไฟ daylight มีมาครบนะคะด้านล่างไฟตัดหมอกครบเลย คันนี้นะคะเข้ามายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้สปาใดๆทั้งสิ้นและเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันว่าคันนี้สภาพด้านในเป็นยังไงไปจ้า โอ้โห เบาะด้านในคันนี้นะคะเป็นเบาะผ้าจริงๆแล้วเป็นเบาะผ้าทุกคนอันนี้ไม่ได้ขาดนะคะแต่ว่าเขาเป็นที่คลุมเบาะมาเดี๋ยวเน่ถอดออกแล้วก็สปาให้นะคะ เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะขับง่ายขับสบายนะคะมี Eco Mode มี Power Mode นะคะหน้าจอมีมาให้นะเชื่อมต่อบลูทูธ AUX อะไรทั้งหมดได้เลยนะคะแล้วก็พวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัย power และ multi function นะคะอันนี้สภาพรถเข้าใหม่ให้ดูแบบรวมๆนะคะทุกคน แผ่นกล้องแบบกว้างๆให้ดูเลยนะคะคันนี้ย้ำว่ามีเจ้าของแล้วนะแต่ถ้าใครอยากได้นะคะให้ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยมาจับมาจองได้นะจ๊ะ อันนี้เป็นเหมือนแบบว่ารถตัวอย่างนะเป็นเหมือนโมเดลนะคะใครที่อยากได้นะคะสีเดียวกันปีเดียวกันสภาพคล้ายๆกันเนเน่จัดให้คันนี้รถปี 2017 จ้ะ ให้ดูความสวยของคันนี้นะนอกจากที่จะเป็นหน้า Rocco หน้าหล่อๆนะคะคันนี้ยังมีซุ้มล้อมาแบบเท่ๆเลยคันนี้นะซุ้มล้อสีดำแบบนี้นะคะ แม็ก เป็นแม็กอลลอยนะจาก toyota นะคะ จะบอกว่าแบบซุ้มล้อแบบนี้นะมันไม่ได้มีทุกคันนะอย่างวันนี้ที่เนเน่รีวิวไปนะถ้าใครได้เห็นนะคะคันสีเทาหรือว่าคันสีดำเนี่ยที่เป็นหน้า Rocco เหมือนกันแต่จะไม่มี <coughs> ซุ้มล้อนะคะทุกคนขออภัยวันนี้เหมือนจะเป็นหวัดนิดหน่อยนะคะอ่ะคันนี้นะได้ซุ้มล้อมาแบบหล่อๆเลยและยางนะคะจะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะคะนี่ให้ดูกันแบบใกล้ๆนะคะ ยางแบบนี้หน้ายางไปหมดแล้วแบบนี้นะคะเนเน่ไม่ขายไม่ได้ให้ลูกค้าไปแบบนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่เนาะแต่นี้เอามารีวิวให้ก่อนนะคะยางจะได้เป็นยางปี22เลยนะ ตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะคะบันไดด้านข้างมีมาให้นะคะคิ้วมีมาให้นะแล้วก็ ให้ดูรอยอาร์คค่ะ นี่แอบเปิดไว้นะคะรอยอาร์คสวยๆนะคะ ไม่มีการชนหนักน้ำท่วมไฟช็อตไฟไหม้หรือว่าต้องทำสีข้างในนะคะลูกค้า คันนี้เป็นตัว PRERUNNER นะจ๊ะยกสูงสวยๆแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปด้วยนะคะเพราะว่าเขาเป็นตัว E นะลูกค้านี่ ตัว E นะจ๊ะถ้าเป็นตัว E จะเป็นตัวรองท็อปนะคะของ Toyota แล้วก็กล้องด้านหลังมีมาให้นะคะใครที่ถอยหลังไม่เก่งสามารถมองกล้องตรงนี้ได้นะจ๊ะ ไฟเบรกดวงที่3มีมาให้ครบค่ะคันนี้ถูกใจใครหรือว่าเฮ้ยอยากได้4ประตูแบบนี้จังเลยพี่เนเน่สามารถเข้ามาจับมาจองได้นะคะและช่วงนี้นะ ช่วงนี้ย้ำว่าช่วงนี้นะคะเนเน่มีโปรโมชั่นให้ต้อนรับปีใหม่ค่ะดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 1.99 ตลอดอายุสัญญานะคะและรถ4ประตูแบบนี้ลูกค้าจ๋ามีประวัติไม่มีประวัติก็เริ่มต้นที่ฟรีดาวค่ะ อ่ะให้ดูห้องเครื่องสักนิดนึง นี่ เปิดให้ดูเลยนะคันหน้าเดิมไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะคะ ห้องเครื่องเนี่ยเดี๋ยวสปาเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาเนาะแล้วก็ลูกค้านะคะบ้านแถวบ้านลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นดินแดงนะคะมันก็จะแบบว่า มีเข้ามาในห้องเครื่องประมาณนี้นะ คันนี้ใครอยากได้ทรงแบบนี้ให้รีบโทรเข้ามานะคะย้ำว่าคันนี้เราไม่ขายเนาะเพราะว่ามีเจ้าของแล้วนะจ๊ะวันนี้คิดถึงรถบ้านรถมือสองให้คิดถึงเนเน่นะคะสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ